นผลพลอยได้จาก differentiation ซึ่งมันจะเกิดขึ้นที่ relevancy ยังไม่ถึง ถ้าบอกแบรนด์คุณคือ trust ไม่ได้ รากไม่ชัด ลอย vague ตอนนี้ผมกำลังสรุปประเด็นที่ทุกท่านพูดมาเนี่ย มันเป็นแท็บ2ตัวล่างหมดเลย มันเป็นอะไรที่ tangible มากเลย ไม่พอที่จะยืนหยัดอย่างยั่งยืนได้ 5 ปี 10 ปี
นี่ก็
เข้าใจไหมครับ คุณต้องปั้นอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะ
มีอะไร
ต้องปั้น differentiation สักอย่างหนึ่ง อย่างที่ Steve Jobs ปั้น Apple เนี่ย Simplify Revolution เนี่ย มันเป็นนามธรรมนะ แต่มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่อยู่ได้ 10 ปี 20 ปีเลยนะ เข้าใจผมพูดไหมไม่ใช่ iPhone สวย แข็งแรงอย่างเงี้ยไม่ได้เด็ดขาด รวดเร็วถ่ายรูปได้อย่างเงี้ยไม่ได้เด็ดขาด เข้าใจไหมต้อกระจกไม่ได้
มีเรื่อง
ครบวงจรไม่ได้ มันไม่พอ วันรุ่งขึ้นคนอื่นครบวงจรกับเรายุ่งอีก เทคโนโลยีทันสมัยที่สุดไม่ได้ อันนี้ไม่แบรนด์ แบรนด์ซีกขวาซีกขวาหัวสมอง มันคือความรู้สึก มันคือ emotion ฮะ ซึ่งอันนี้ยาก แต่ถ้าคุณหาเจอแล้วมันอย่าง Starbucks เนี่ยไม่ใช่ coffee shop นะ มันคืออะไร community เข้าใจป่ะ ไม่ได้กาแฟหอมนะ หรือกาแฟมีหลายรสชาติไม่ได้นะ แต่ something bigger ของ Starbucks คือ it's a community เป็น third place ของคน emotion ล้วนๆเลยไหม แล้วมันไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ เข้าใจผมพูดไหม เนี่ยเราจะตกม้าตายเพราะเราจะเอาฟังก์ชันมาเป็น differentiation แล้วมันอยู่ไม่ได้ถาวรไง ปีเดียวต้องเปลี่ยนนะ นี่คือสำคัญมากเลยตรงนี้แล้วผมก็ออกแบบ interior ทำ concept design ไม่ได้ เพราะผมยังไม่รู้ไอ้รากที่เป็น differentiate ของคุณคืออะไรกันแน่นะ ครบวงจรจะตกแต่งยังไงอะมันไม่ได้ มันก็ฟังก์ชันฟังก์ชัน
งั้นเสนอตรงนี้ได้ไหมครับก็จะมี ส่วนที่แบบ จะมีคนไข้บางส่วนที่แบบโหยกกันมาทั้งครอบครัวเลยครับ
อืม
เหมือนฝากครอบครัวไว้กับหมอคนนี้บอกว่าโอ้ยแบบตรวจหมอตรวจคนไข้คนนึงแต่เขาแบบเดี๋ยวลูกมาพ่อมาแม่มาอย่างเงี้ยครับ เหมือนว่าเราฝากครอบครัวไว้กับที่นี้ได้
ฝากชีวิตเอาไว้อันนั้นที่หมอพูดคือด้านขวามือคือด้าน
ที่พูดมานี่ไม่ว่าจะเป็น trust หรือฝากครอบครัวไว้เนี่ยมันคือเรื่อง relevancy ไม่ใช่ differentiation แต่มันเป็นผลมาจากด้านซ้าย เข้าใจป่ะ แบรนด์ที่ดีต้องมีสองรากนะ รากเด่นกับรากโดน เพราะว่า trust ฉันฝากชีวิตฉันได้ อันนี้คือด้าน relevancy อย่าเพิ่งพูดถึง เราหารากที่มันเป็น uniqueness ของเราให้เจอดีกว่า แบรนด์ที่ดีต้องมีสองมุมฮะ จุดเด่นและจุดโดน แต่ที่สำหรับผมนะ จุดเด่นยังไม่เก๋พอ ยังไม่เป็นแบรนด์พอ ยังเป็น product อยู่ ทุกท่านกำลังพูด based on ความเป็น product คุณต้องดึงให้เป็น concept ลองสิลองใช้จินตนาการลองทำตัวเป็น artist <laughs> เราจะ stand for อะไรหนึ่งประโยคเป็นคอนเซ็ปต์ อย่างผมทำ MK ผมไม่บอกว่าอาหารอร่อยหรือมีเนื้อมีหมูมีอะไรแต่มันคือความอบอุ่น เข้าใจผมพูดไหม เป็นที่รวมความอบอุ่นได้มีความสุข เพราะหม้อมันอุ่นนะ ถูกไหมครับความรู้สึกก็อุ่นนะนี่มันคือ differentiation แล้วที่โคขาพูดไม่ได้ แต่ผมบอกว่ามีหมูเห็ดเป็ดไก่ครบวงจรใครก็มีถูกไหมฮะ บรรยากาศสะอาด ไม่ได้ มัน given นะมันเป็น requirement ของ industry นี้ถ้าคุณไม่มีคุณก็อยู่ไม่ได้แล้วแต่วันแรก สมมติโรงพยาบาลตาไม่มีเทคโนโลยีที่เลิศไม่มีเทคโนโลยีที่เลิศก็อยู่ไม่ได้นะ มันเป็น requirement อย่าเอา requirement มาพูดเป็น differentiation แล้วไปต่อยาก อันนี้มันผลกับการตั้งชื่อ XXX ด้วยนะ ถูกไหมครับจะตั้งชื่อจุดๆๆอะไรมันดูดอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ไม่ใช่เพราะดีชื่อนี้ ถูกไหมเป็นผลว่าจะใช้เมตตาหรือไม่เมตตาเนี่ย มันก็ไม่มันมีผลหมดเลยอ่ะ เอางี้สิ่งที่พูดมาดีหมดเนี่ยคุณเรารวบให้มันเป็นหนึ่งอย่างที่มันสูงได้ไหม ช่วยมโนหน่อยได้ไหม
คือ เรามีความแตกต่างตรงที่ตรงนั้นนะคะที่สัมผัสได้คือจริงๆคนไข้ที่ไปโรงเรียนแพทย์เนี่ย ไม่อยากเจอ resident
ไม่อยากเลยนะ
ไม่อยากเจอแพทย์ประจำบ้านอยากเจออาจารย์แต่อาจารย์น่ะไม่มีเวลาให้เขามาที่เนี่ยเจออาจารย์
อ๋อ
Time เล่นกับเวลาเหรอ
ไม่
มีเวลาให้กับคุณเนี้ยเหรอ
มีเวลาให้
มีเวลาให้ that something bigger time
ใช่แล้วก็คือเหมือนแบบว่าเวลาที่เขาพูดคุยกับเราอย่างเงี้ยค่ะมัน direct เจออาจารย์เลยอ่ะมันไม่ต้องไปเจอสามด่านแล้วค่อยมาเจอซึ่งถ้ามาเจออาจารย์ตรงนี้แล้วปุ๊บเรามีความสามารถรอบด้านครบในให้คำตอบเขาได้อ่ะ เขาอยากจะมาก็จะมีคนไข้กลุ่มที่อยากจะเจออาจารย์ไปโรงพยาบาลเอกชนก็ไม่เจออาจารย์ไง
อันนี้น่าสนเริ่มเป็น emotion สำหรับผมนะแต่ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร <laughs> เป็น
เป็น expertise
expertise ก็ยัง
เป็นทีม
เป็นทีมที่มี time ให้คุณอะ
มี expertise มี time มี ทีมมี
time of expertise
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ
น้องช่วยเขียนหน่อยเร็ว
เขาอยากจะ มาเจออาจารย์แล้วก็ได้คุยพูดคุยคือเหมือนอาจารย์โรงเรียนแพทย์เนี่ยแตะไม่ได้เลยเหมือนไปพึ่งปุ๊บนั่งตรวจปุ๊บกลับละ
จับกลับละ
ไม่ได้พูดคุยกับเราหรือไปโรงพยาบาลเอกชนไปรัตนินก็จะพอดีอยู่ใน field ต้อหินนะคะก็จะมีอาจารย์ที่เป็นแบบทวยเทพต้อหินอยู่โซนนั้นนะมีอาจารย์ที่เป็นทวยเทพต้อหินเยอะมากแล้วก็ปัญหาของอาจารย์เหล่านั้นก็คือไม่มีเวลาคุยกับคนไข้เขาจะใช้เลขาหรือใช้อะไรเงี้ยเยอะก็จะเจอคนไข้กลุ่มเนี้ย จะเจอคนไข้กลุ่มเนี้ยที่วิ่งมาหาเราเราก็บอกว่าเนี่ยไปมา4โรงพยาบาลละ คุณหมอไม่เคยพูดกับเขาแบบนี้เลย
โอเคฮะน่าสนสำหรับผมเนี่ยเป็น emotional benefit แล้วนะ ไอ้ทานเนี่ย แต่ยังไม่ big enough เรื่องมากไหม
Heal ได้ไหมอาจารย์เพิ่มคำว่า heal healing
healing อะฮะ
ค่ะ
มันจะ healing ยังไงฮะอาจารย์
ทั้งได้ทั้งการมองเห็นได้ทั้งจิตใจได้ทั้ง
น่าสนใจ
อะไรสักอย่าง
The healing culture เหรอ เป็นวัฒนธรรมแห่งการ
คือหมายถึงว่าไม่ได้หายตามองเห็นอย่างเดียวแต่ว่า
เอาฮะ
happy มีความสุขประทับใจได้คุยกับหมอ
เอาโอเคฮะ
อยากมาอีกอยากพาญาติมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าฮะ
เอางี้ได้ไหมความใส่ใจจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ งั้นได้ไหม
แต่คำว่า healing อ่ะที่คุณหมอพูดมานี่มันจะลึกกว่าความใส่ใจเนาะ
อ่า อ๋อ
มันเป็นการ บำบัด emotion and physical and ทุกอย่างเนี่ย
ค่ะลึกๆเวลาเราตรวจคนไข้เนี่ยเรารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นจิตแพทย์น้อยๆค่ะ
อ่าฮะเข้าใจฮะ
ก็ประมาณนั้นก็คือนอกจากบางคนไม่ได้มีอาการอะไรมากแต่ว่าจริงๆครึ่งหนึ่งก็คือมีอาการทางจิตด้วยกังวลเพื่อที่จะมาตรวจเพื่อที่จะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นไรตรวจ1นาที1วินาทีพูดไปอีก5นาทีอะไรประมาณนี้อาจารย์
ใช่ใช่ฮะ โอเค เอางี้คำว่า healing เนี่ยนะ เขียนไปก่อนนะฮะผมยังใช้คำที่ดีกว่านี้ไม่ได้แต่ผมเข้าใจอ่ะ อ่าฮะ อ่ะท่านอื่นมีไหมฮะ
คือจะใช้ก็คล้ายๆคำว่า trust นะคะหรือว่าเมตตาเรารู้สึกว่าหมอเราอะเชื่อถือได้ทุกคนในความรู้สึกนะคะคือจะมีหลายๆท่านที่มาจากที่อื่นแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีหมอที่อื่นเนี่ยบอกให้ผ่าแล้วต้อกระจกอะ ก็เลยไม่แน่ใจยังไม่มั่นใจก็เลยมาหาที่เราแล้วเราก็คือบอกว่าเอ้ยอย่างเงี้ยยังไม่ต้องเขาก็สบายใจจะมีคนไข้กลุ่มแบบเนี้ยเยอะเหมือนกันซึ่งเขาคิดว่า เราทุกคนอะจริงใจหมายถึงหมอนะคะมีความจริงใจจนเขาเกิดตรงเนี้ยว่ามาสิ้นสุดที่เราให้เราเป็นคนแบบเลือกและตัดสินใจ อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะใช้คำว่า
หมายถึงความ
เชื่อใจ
sincere เหรอฮะหรือความ honest
เชื่อใจใช่ ความ sincere ประมาณนั้น
อ่ะเขียนไปก่อนฮะ sincere honest
ฟันก็เขียน sincere ดิ
sincere ไปเลยฮะ sincere
ใช่คือ
sincerity
เงิน
อ่าฮะ
ไม่ได้มี business mind
สะกดสะกดให้หน่อย
เพิ่มเรื่อง healing นิดนึงนะครับพอดีเป็นหมอควักลูกโลครับ จะต้องเดินตั้งแต่คนไข้ trauma ตั้งแต่มันยังมีลูกตาอยู่แล้วก็นั่งซ่อมไปจนต้องควักลูกตาออกแล้วก็จนจบว่าแบบทำตาปลอม แล้วก็ต้องแอดไว้เรื่องอาชีพว่าเขาที่อาชีพที่เดิมเนี่ยมันถูกไล่ออกเป็นเซลล์ขับรถไม่ได้ถูกไล่ออกแล้วก็ต้องแอดไว้ไปเจอกับ หน่วยเขาเรียกอะไรหน่วยสายตาเรือนร่างอะไรเงี้ยครับคือตั้งแต่มีตายันไม่มีตาจน
เนี่ย
เราทำงานไม่ได้
เข้าใจคุณหมอพูดเนี่ยมันคืออะไรอะ something bigger ที่อาจารย์พูดเนี่ยมันคือมันเป็น life advisor เลยนะ มันเป็น holistic เลยนะเนี่ย
อาจารย์ขามีอาจารย์ท่านหนึ่งคืออาจารย์ภูวัฒน์เนี่ยได้เขียนไว้ ตอนก่อนหน้านี้สำหรับที่สุขุมวิทนะคะ ใช้คำว่า trusted eye care with compassion and expertise
อันนี้คือ positioning เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แต่สิ่งที่คุณหมอพูดเมื่อกี้คือเรื่อง compassion expertise กับ compassion ถูกไหมครับ expertise with compassion เป็น differentiation ได้ไหม เดี๋ยวว่ากันนะ อ่ะ ผมขอ ข้าม differentiation มาก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันว่าเราจะเอาอันไหนแน่ คราวนี้ต้องมาดูกลุ่มเป้าหมายก่อนนะ อันนี้สำคัญมาก คุณ ใครคือกลุ่มเป้าหมายของคุณ นะฮะ น้องช่วยเขียนอีกกระดานได้ไหมครับ กระดานซ้ายสุดก็ได้ครับ เขียนว่า target market อ่ะ ช่วยตอบผม สมมติผมจะแบ่งเป็น 4 segment ในศูนย์ XXX บางรักอันนี้นะฮะ segment A คือใคร segment B ที่ใหญ่ที่สุดคือใคร segment C segment D คือใคร อ่ะ อันนี้ นะ อ๋อ ตอนนี้เรามาถึงที่ relevancy คือ target market แล้ว ถ้าผมให้โจทย์ว่าคุณแยกเป็น 4 segment ให้ผมได้ไหม A B ใหญ่สุด จำนวนประชากรนะ C และ D ผมยกตัวอย่างเช่น C อาจจะเป็นเรื่องต่างชาติ ต่างชาตินี่เช่นตะวันออกกลางเงินเยอะ คนจีน หรือคนที่เคยเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อไปหาจักษุแพทย์ บัดนี้สิงคโปร์เป็นเรื่องไม่เก๋ละ ต้องมาที่กรุงเทพ อาจจะเป็น segment C ยกตัวอย่างนะฮะ อ่ะ ช่วยโยนหน่อย segment A คือใคร เป้าหมายหลักเลย กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ เห็น attitude ในการสร้างแบรนด์เยอะ เป็นเคมีที่เราอยากจับเอางี้ เราอยากให้ XXX เนี่ยเป็นลูกคนเก่งของเมตตาประชารักษ์ถูกไหมเป็นลูกคนที่ innovative ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นสาวกอ่ะ เป็นสาวกพันธุ์แท้เลย แล้วเอาพวกนี้มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในการสร้างแบรนด์ ใคร
ดูแลข้าราชการเกษียณ
ข้าราชการเกษียณเหรอ Silver Citizen เหรอฮะ ใช่เหรอ ผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ A อ่ะ มันจะทำให้ภาพลักษณ์เราจะเกษียณอายุนะ นี่โรงพยาบาลแก่มากเลยอย่างนี้ไม่ได้นะ
คือคนไข้ตามันมีแต่คนไข้สูงอายุอาจารย์
จริงเหรอ
Expat ได้ไหมคะ
แล้วกลุ่ม A คืออะไรนะคะ
กลุ่ม A คือกลุ่มที่ เห็นตัวตนในการสร้างแบรนด์ชัด สมมติผมจะ ทำเว็บไซต์อันนึงเนี่ย ผมจะเห็นกลุ่มนี้เป็นนายแบบให้เราอะ เป็นตัวที่สร้างภาพลักษณ์ให้เราได้
ไม่เอาเกษียณ ไม่ใช่
เป็น attitude ที่เราอยากจะดึงเข้ามาเป็นตัวแทน เป็น influencer ถ้าคุณบอกจะเป็น silver ก็ไม่ผิดนะฮะ silver รวยนะ เขาเรียกว่าวัยเกษียณแซ่บ silver รวยก็ได้ ถ้าจะเอาเป็นกลุ่ม A นะ
ใช่เพราะว่าเป็นต้อกระจกต้อหินมันเป็นโรคมากับคนสูงอายุทั้งนั้นอาจารย์
แต่ผมว่าไป segment B ชลารวยเนี่ย segment B เยอะ ถูกไหม แต่อาจจะไม่ใช่เป็นตัว drive brand image จำนวนเยอะ ถูกป่ะ อันนี้ผมไม่รู้นี่ผมโยนนะ หรือจะเป็น segment A ไปเลย อ่ะ โยนมาเลยครับ
Expat ไงอาจารย์บอกว่า expat
เกษียณรวยครับเกษียณรวย
Expat
expat กลุ่ม D ด็อก
Expat กลุ่ม D dog เอาไหม
ผมเอาไม่คือผม
segment D expat expat and ต่างชาติหรือเปล่า
ต่างชาติด้วยก็ได้แต่ช่วงนี้ก็ติดโควิด
เออก็เอา expat ก่อน
พาสปอร์ต
น้องจ๋า segment D expat and ต่างชาติ
ประเทศที่อยู่ ในไทย
ต่างชาติวงเล็บไว้ ไม่อยู่ในหน้าเดียวกันจ้ะน้อง
มีต่างด้าว ไม่มีต่างชาติ expat ของเรา
เขียนหน้าเดียวกันเลยนะฮะ segment A segment B segment เอออย่างนั้นแหละ ตกลง ผมจะใช้คำว่าอะไรชารารวยเหรอ silver
ใช้คำว่ารวย silver
silver silver นี่เป็น A หรือ B จ๊ะ silver เนี่ยเป็นกลุ่ม A หรือกลุ่ม B อะไรไม่ได้ยินฮะ
กลุ่มเกษียณแล้วคะอาจารย์ silver อาจารย์
ใช่ฮะ
อ๋อ
B นะ
ผมว่าน่าจะ B มากกว่า
เกษียณหรือ silver เนี่ยนะไม่รู้ละประมาณนี้
ผมว่า A น่าจะเป็นคนที่อยู่ใน ใจกลางกรุงเทพแล้วก็มีศักยภาพ
ใช่
มากกว่าผมว่านะคน
หมายถึงมาด้วยเรื่องโรคตาที่เป็นโรคอะไรก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
คน ใช่ โรคอะไรก็ได้ เลสิก โน่นนี่นั่น ทำตาสองชั้นได้ไหม
ได้ค่ะอาจารย์
ความงามในกลุ่ม A ทำตาสองชั้น
ได้ได้
หรือมีปัญหาโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยฮะ งั้นกลุ่ม A เรียกว่าคนกรุงเทพที่ high income Bangkok high income นะอันนี้กลุ่ม C คือใครฮะ ต่างชาตินี่คือดีไปแล้วเนาะ
เมื่อกี้มีอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มแบบ รับส่งมาจบงานที่เราอ่ะในเคสที่แบบ
อ๋อยากยากใช่ไหม
ยากและซับซ้อนมากอะไรแบบเนี้ยเป็นเลิศทางด้าน
กลุ่ม C ซับ กลุ่ม C ซับซ้อน
อะไรอย่างเงี้ย ไหม
กลุ่ม C ซับซ้อน เรียกว่าซับซ้อนไว้ก่อน
นี่คิดไปเองก็ไม่รู้นะลงข้างล่างจะดูได้ไง
ดีดีดีผมชอบนะ นี่ในแง่ของมนุษย์สร้างแบรนด์ผมชอบนะ segment เนี้ย นึกออกไหมฮะ กลุ่ม A คือกรุงเทพที่มันมีอาจจะกิน นะฮะกลุ่ม B คือเกษียณ Silver กลุ่ม C ซับซ้อน กลุ่ม D expat และก็ต่างชาติในอนาคตเมื่อหมดโควิด
ขออนุญาตเรียนถามว่า
ครับ
ตำแหน่งที่อยู่เนี่ยมีความหมาย
ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไม่มี
แต่แปลว่า
คือ
A อยู่ข้างหน้าเท่านั้น
ไม่จำเป็นฮะ
ไม่จำเป็น
คือตอนที่ทำ communication เนี่ยเวลาผมพูดกับ4กลุ่มผมก็มี story ไม่เหมือนกันนะ story ที่ไปแทงใจดำเขาการเล่าเรื่องการสื่อสารด้วย content ไม่เหมือนกันนะ แต่บทนำต้องเหมือนกันถูกไหมเราเกิดมาเพื่ออะไร ตัวตนของแบรนด์เหมือนกันแต่ message ที่จะไปโดนใจ4คนเนี้ยคนละแบบ
เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้ที่เราถกกันเนี่ย <coughs> มันก็มีอีกอันหนึ่งอ่ะก็คือแบบพาญาติพาลูกมาไว้ใจกันทั้งครอบครัว คือมันกลุ่ม B เนี่ยมันก็น่าจะใหญ่กว่าคน ผู้อาวุโสของครอบครัวป่ะมันก็เป็น Family เลยป่ะคือแบบตั้งแต่เด็ก
ครอบครัวของอาจารย์ต่ายคือกลุ่ม A ได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ไงฮะคือเขาอาจจะไม่ high income ไงแต่เขามี trustworthy อ่ะเขาก็พาลูกมาวัดแว่นตั้งแต่เป็นเด็กประถมอะไรไปเรื่อยเปื่อยคือความอบอุ่นนะมันอยู่แถวแถว silver เนี่ยอาจารย์
โอเค
แต่ผมอยากให้กลุ่ม A กลุ่ม A พอมัน high income มันจะดู energetic หน่อยมันเฟี้ยวๆหน่อย
อืม
ผมไม่แน่ใจนะแต่หมายถึงว่าเมื่อกี้ที่เราถกกันอ่ะมันมีอันนึงมาด้วยมันมี
อ๋อ
family trusted อะไรแบบเนี้ย
โอเค
คือผมก็เลยให้มันครบหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อาจารย์ คุณหมอต่ายบอกว่าให้มันอยู่ในกลุ่มเดียวกับ B ใช่ไหมครับ Silver and Family ใช่ไหม
ถ้าให้ผม include family เข้ามาเนี่ยใจผมจะเอา
อืม
family ไปอยู่กลุ่ม B แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมีแนวคิดอื่นยังไง อาจารย์ที่แชร์เรื่อง family ตั้งแต่แรกอาจารย์อยากจะมีได้ปะ
ถ้าให้เล่าก็คือเหมือนว่าพอเราตรวจคุณพ่อคุณแม่เขาเสร็จอะคุยเรื่องต้อกระจกเขาเห็นว่าเราคุยดีรู้เรื่องเงี้ยครับก็อะก็ตรวจด้วยละกันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอะแฟนตรวจอะรู้สึกว่าอุ๊ยตรวจดีจังอะ คุณ <chuckles> สามีก็ตรวจด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเลยอาจารย์ครับอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเข้าใจครับ ผมงั้นผมเห็นด้วยนะก็ Silver and Family อยู่ V ไปเลยฮะ เพราะมันใหญ่ อ่ะคราวนี้ผมจะถามว่า สิ่งที่ ค่านิยมอะไรที่ทั้ง A B C D นี่มีร่วมกัน กับศูนย์ของเราหนึ่งประโยค สิ่งที่สี่กลุ่มนี้มีร่วมกันคืออะไรฮะ รู้สึกอะไรกับเรา อยากให้เขารู้สึกอะไร Trust เชื่อมั่นเพราะ
เพราะเราเจ๋ง
อีนี่เจนอะไรเนี่ย มันเป็นมีหรือ Z หรือ A แล้วนะ
มันจะดี
อ่ะอย่างไรก็ดีคือ
เชื่อมั่นในความอะไรช่วยขยายนิดนึง trust in อะไร
ใช่ค่ะ
ในไงนะจ๊ะ trust ในด้าน expertise ใช่ไหมครับงั้นหนูเขียนตรงกลางเลยที่เป็นวงกลมอยู่ตรงกลางเป็นจุดศูนย์รวมระหว่างสี่มุมเนี่ยนะครับ trust ในด้าน expertise และ care คือถ้า expertise อย่างเดียวไม่มี compassion เนี่ยก็ไม่รอดนะ ถูกไหมครับ เมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่าอะไรนะใน positioning อ่ะมันมีความอะไรมี compassion อะไรนะฮะช่วยอ่านหน่อยดิ
ค่ะ Trusted care A trusted eye care with compassion and expertise.
เนี่ยนะ เนี่ย อันเนี้ยประโยคนี้อยู่ตรงกลาง ประโยคนี้เป็นผลพวงจากการที่มันโดนใจฉันน่ะ แต่ไม่ใช่ differentiation นะ เป็นสิ่งที่เขารู้สึกได้ที่สี่กลุ่มนี้จะรู้สึกได้เข้าใจไหมครับ trusted เนี่ยเอาประโยคนี้เลยจ้ะ trusted I care with expertise and compassion อันนี้เป็นประโยค relevancy ที่ดีมากนะครับ Trusted I care with expertise and compassion ถูกไหมครับ
เอา expertise ขึ้นก่อนหรือเอา compassion ขึ้นก่อนดี
เอา expertise ดีกว่า expert ต้องมาก่อน With expertise and compassion นะฮะอันนี้คือ relevancy เนี่ยเราตอนนี้เราได้ตรงนี้ละ นี่นะเราได้ประโยคขวามือแล้ว แต่ differentiation ยังไม่รอด ไม่รอดสำหรับผมนะ หรือท่านไหนบอกว่าจะรอดช่วยดึง อ่ะเรารอดแล้วนะด้าน relevancy นะ with expertise and compassion อ่ะคราวนี้ผมรบกวนน้องเปิดหน้า differentiation เมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่ะช่วยกันเร็ว น้อง differentiation ที่เราเขียนเมื่อกี้อยู่ไหนฮะอีกหน้าหนึ่ง ช่วย flip ลงมาหน่อยได้ไหมครับ แล้วช่วยอ่านดังๆพี่มองไม่เห็นเลยอะ one stop ถ้า one stop เนี่ยถ้าดูในสามเหลี่ยมนะคืออะไรครับ attribute ล่างสุดเชียว <laughs> ล่างสุดมากๆเลยไม่เอานะฮะต่อไปคืออะไร ครบทุกสาขา attribute อยู่ดี เข้าใจไหม อ่าฮะอ่ะน้องมองไม่เห็นอะไรนะเชี่ยวชาญด้านการผ่าตัด attribute อีกแล้วซีกซ้ายเหลือเกินนะฮะ แบบส่องกล้อง attribute อีกแล้ว personalization benefit move กันมานิดนึงฉันรู้สึกว่าเป็น personalize ให้ฉัน ทีมครบวงจร attribute อีกแล้ว ล่างสุดเชียว แก้ปัญหาซับซ้อน benefit ขึ้นมานิดเดียว premium lens attribute อะไรต่อไปมองไม่เห็นนะ
Excellent Cataract Center อีกอันหนึ่ง High Technology
ก็ attribute again time เป็น emotional benefit อีเวลาเนี่ย แต่ยังไม่ใหญ่พอ healing เป็น emotional benefit ทั้งคู่ แต่หน่อมแนมไป สุดท้าย expertise in อะไรฮะ แปลว่าอะไรอ่ะ อ๋อ compassion เหรอ emotional benefit ซึ่งเราไม่ต้องแล้วเรามาอยู่ที่ relevancy ไปแล้วเนี่ยเข้าใจไหมครับ สรุปว่า <laughs> ยังไม่พอ bigger เป็นคอนเซ็ปต์ คุณเอาสิ่งที่คุณพูดเหล่านี้มันไม่ผิดเลยนะแต่คุณทำให้มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ใหญ่กว่านี้ได้ไหมอ่ะ แล้วชาวบ้านเขาไม่พูดกันอ่ะ คุณหมอต้องบอกผมว่าผมปั้นไม่ได้เพราะเราไม่ใช่ ทางนี้ไงเดี๋ยวปั้นผิด <laughs> ปั้นผิดแล้วไอ้นี่มาจากไหนงงคุณหมอทำไม่ได้ ไหนลอง คุณหมอลอง
อยากจะบอกว่าเหมือนแบบดูแลทุกทุกช่วงวัยทุกช่วงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่า ใช้คำว่าอะไรฮะ
คือ
stage or stage care มันทุก stage ใช่ไหมฮะ eye stage ไม่รู้ผมใช้ศัพท์ไม่เป็นนะ ถูกไหม เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าดูแลทุกช่วงวัยหรือทุกช่วงโรคหรือทุกช่วงอาการ <laughs> คงไม่ใช่วัยมั้งไอ้คุณหมอเรื่องตามันไม่ใช่เรื่องวัยเหรอ ทุก situation เหรอ
ไม่ถึงตาไม่เหมือนเราอะครับ
คือหมายถึงว่าหมออยากจะบอกว่าจริงๆเราอยากจะดูแลทุกคนทุกช่วงอายุอะค่ะไงถึงว่าจริงๆมันมีตั้งแต่โรคตาเด็กวัดแว่นค่อยๆขยับขึ้นมาเป็นเลสิกต่อมามี cataract มีต้อหินมีโรคจอตาคือจริงๆอะ
eye stage อ๋อ อ๋อเข้าใจละ
โรคตามันไม่ได้มีเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุค่ะจริงๆแล้วบางทีผู้ป่วยสูงอายุมาหาเราแต่หลังจากนั้นญาติเขาอีกขโยงนึงอ่ะก็จะมาอยู่กับเราค่ะที่ให้เราดูแลค่ะค่ะ
มันคือคำว่า cycle หรือเปล่าฮะทุก cycle ของ กระบวนการตาหรือเปล่า เป็นทุก cycle เลยเปล่า
จรไหมคะครบวงจร
ผมใช้ เขาวงจรไม่เอาเป็น attribute
อยากจะบอกว่า take care every state of
อืม
ของ
life stage life stage eye care อย่างนั้นเหรอฮะ เขาใช้คำ ใช่เหรอ
เข้าใจคอนเซ็ปต์แต่มันไม่แวบ
เออเนี่ย อ่ะก็คือเนี่ยนะ
ปิ๊งแวบปิ๊งปิ๊งแวบ
เป็นนักกลยุทธ์ แห่งดวงตา เอางี้ในบรรดานดำเมื่อกี้ช่วยเขียนหน่อยอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกก็คือว่าทุก life stage ของ ทุกช่วงชีวิต ของดวงตา อ่าฮะ Eye life stage ก็มีคำนี้ไหม ต้องเป็น life stage ของตาด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ life stage ทั่วๆไปถูกป่ะ เขามีกันไหม life stage ของตานี่เขามีคำนี้ไหมครับคุณหมอ เอางี้บนกระดานดำเนี้ยอันไหน different อันไหนน่าสนสุด ฟังดูแล้วเนี่ยเรากำลังจะเคลมว่าเราเป็น excellent ในด้านตาเหรอฮะหรือเป็น
คือคล้ายๆกับว่าเรา ผู้เชี่ยวชาญเราใส่ใจในการรักษาผู้ป่วย ทุกช่วงวัย อันนี้คือจะครบวงจรอีกใช่ไหม Lifelong
lifelong lifelong น่าสนนะฮะ lifelong eye care เขียนไปฮะ lifelong eye care อ่าฮะ lifelong
ดูแก่ ดูแก่ไหม แต่มันต้องถูกต้องเลยนะคำนี้แต่มันดูแก่
life
ใช่ใช่ใช่ ผมก็ที่คำว่า มันมีคำ
ถ้าไม่ใช่ lifelong มันมีคำอื่นที่ไม่ใช่ว่า